เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่อง StepPLAY ครับ และเราก็อยู่ในเกมมือถือญี่ปุ่นนะครับ ที่มีชื่อว่า Blue Archive นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมแนวเรียกว่าแนวสาวหูสัตว์นะ <laughs> คือเน้นสาวหูสัตว์แบบเยอะมากนะครับ จากค่าย Yostar เนี่ยคือเป็นค่ายที่ทำแบบสาวสัตว์เก่งมากนะฮะ แล้วก็ทำออกมาได้น่ารักมากๆด้วยนะครับ แล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเป็นอนิเมะ
やってほしいことがあるなら
นะครับอ่ะอันนี้เพิ่งจะอัดคลิปนะครับ
何でも言って。
เนื่องจากอัดตอนเย็นเลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเซิร์ฟเน่าไปรอบหนึ่งนะครับ โอเค กลัวมันจะมืดซะก่อนนะครับ ก็เลยรีบมาอัดก็เลยกลายว่าผมยังไม่ได้ปลดคอนเทนต์อะไรเท่าไหร่เลยนะครับ เพิ่งจะเวล2แล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ แล้วนี่ก็คือเพิ่งจะสุ่มกาชาไปนะครับ ตัวละครผมได้ก็จะตามนี้นะครับ ตัวผมได้ก็จะมีตัวนี้ครับ ผมอ่านชื่อญี่ปุ่นไม่ออกนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยแปลชื่อภาษาญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ผมอวยมากคือผมรีหารี ID เพื่อที่จะมาหาตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับคือชอบมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวละคร3ดาวนะครับ แล้วตัวนี้นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบนะครับ ที่เหลือก็ไม่ชอบแล้วนะครับ ก็จะเฉยๆนะครับ แต่ก็มีตัวที่ผมอวยอยู่นะ แต่ว่าเอาไว้ค่อยได้แล้วเดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับสำหรับใครที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับ
今日もよろしく。
ผมต้องบอกเลยว่าอันดับแรกให้คุณเนี่ยไปปรับกราฟิกก่อนนะครับ ตั้งค่าครับ แล้วก็มาที่อันที่2นี่ครับ อันนี้คือเป็นส่วนของการปรับกราฟิกครับ ให้เลื่อนทุกอันเนี่ยไปทางซ้ายให้หมดครับ ทางซ้ายนะตามผมเลยนะครับ FPS เนี่ยความลื่นนะครับ ทุกอย่างคือทางซ้ายนะครับ แล้วก็นี้ลบรอยหยักอะไรพวกนี้ครับทำให้เกมเนี่ยภาพมันคมขึ้นเนี่ยครับพอซ้ายหมดทุกอย่างแล้วคือภาพก็จะชัดแจ่มแล้วก็ลื่นขึ้นเยอะเลยครับ ตามนี้ครับ setting ตามผมเลยนะครับ ตามนี้โอเคล่ะเรามาเริ่มดูเลยดีกว่านะครับว่าแนวเกมเป็นยังไงนะครับ
先生を手伝うために
แนวเกมก็อย่างที่เห็นครับว่าจะเป็นแนวสไตล์สาวอนิเมะแบบน่ารักน่ารักเลยนะครับธีมก็จะเป็นแบบอยู่ในโลกอนาคตนะครับ
ここにいるよ。
ซึ่งเราก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเซนเซนะ เป็นครูใช่ไหมนะครับ เพื่อที่จะคอยแบบดูแลสาวๆแล้วก็ส่งพวกนางไปทำภารกิจปราบปรามอะไรพวกนี้นะเป็นต้นนะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะไปพาไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับว่า gameplay เนี่ยเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ นี่เรามาชมกันหน่อยว่าเป็นยังไงอ่ะภาพแตกด้วยนะครับอ๋อคือผมเล่นบน emulator ไงนะครับภาพมันก็เลยจะแบบอย่างเงี้ยก็ <laughs> อนาถนะครับอนาถมากตอนนี้นะฮะอนาถจริงๆแล้วก็ปรับทีมครับอันนี้ setting team นะครับผมก็จะเอาตัวอะไรออกบ้างตัวนี้ออกให้หมดก่อนอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนเคลียร์ทีมเฮ้ยนี่มันแบบตั้งทีม auto นี่หว่าผมขอเลือกเป็นตัว2ดาวตัวนี้แล้วก็เป็นตัวนี้แล้วกันอะในการเล่นเกมนี้เนี่ยการจัดทีมเนี่ยมันจะมี2ฝั่งครับก็คือฝั่ง Striker กับฝั่ง Special ฝั่ง Special เนี่ยจะเป็นฝั่งแบบตรงนี้ครับคือจัดได้2ตัวจะเป็นในตำแหน่งที่คอย support ในเรื่องของการโจมตีแบบไม่ใช่เป็นตัวละครออกมานะแต่ว่าเหมือนกับเป็นคอย support อยู่แนวหลังแบบหลังเลยนะครับคือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวอะไรเท่าไหร่ในสนามเท่าไหร่แต่ว่าคอย support พวกยิงอะไรอาวุธมาช่วยแบบปูพรมอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับแล้วก็ Striker เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ลงไปเดินดุกดุยในสนามนั่นเองนะครับก็จะมีค่าเลือดพลังต่างๆอะไรตามนั้นนะครับผมก็จะเลือกเป็นเซตตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ ตัวที่ผมชอบนะครับพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับเอาคิดว่าตัวที่มันน่ารักน่ารักที่แบบตามสไตล์ผมนะฮะโอเคมา อ้าวกด save แล้วนี่ทีมเข้ามาแล้วครับตัวละครก็จะเป็นแบบแนวจีบีแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ
めんどくさいけどしょうがないな。
โมเดลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในการลงไปสู้ในสนาม
人
มาฮะโอเค
から
จัดไป
練習。
นะครับนี่ครับแนวเกมก็จะดุกดิกดุกดิกน่ารักแบบนี้นะครับ ลุยเลยพุ่งโอ้ โปะเป็นแนวยิงนะครับนี่ซึ่งเราไม่ต้องบังคับไปเลยนะครับก็จะมี auto ตรงนี้ด้วยปรับได้นะครับมันก็จะ auto skill ไป
なるほど。
ซึ่งก็จะน่ารักแหละนะครับแต่จะดีกว่านี้นะครับตัวละครมันเหมือนกับว่าเป็นตัวโมเดลแบบตัวเท่าสเกลจริงแบบสเกลจริงอ่ะไม่เอาแบบสเกลเงี้ยแบบเล็กๆนะครับอันนี้คือก็จะดีกว่านี้เลย แต่ก็อย่างว่านะครับ Yostar เขาก็นะทำแบบแนวตัวเล็กๆอย่างเงี้ยดุกดิกดุกดิกนะครับมันก็น่ารักไปอีกแบบ
前進いたしますわ。うん、
โหตัวนี้เกือบล้ำหน้ามากอ่ะ
こっちに集まって。
<laughs> เอาว่ะนี่ มีกลาง barrier ครับมี skill กลาง barrier ก็ใช้ลูกซองยิงอัด นะครับเนื่องจากว่านางโจมตีระยะใกล้นะใช้ลูกซองอัดปั้ง
支援のタイミング、逃しません。
นี่ครับอันนี้ก็เป็นท่า support ของตัวละครอื่นของเรานะครับไม่ใช่ตัวละครอื่นเป็นตัวละคร special นะครับเนี่ย พวกเขาจะมีแบบท่า support เช่นแบบเพิ่มเลือด HP ให้อะไรพวกนี้เป็นต้น ก็มี 2ฝั่งนะครับเวลาเปิดกาชาเนี่ยมันก็จะมีตัวที่ได้
勝利勝利。
special กับฝั่ง striker นะครับซึ่งผมก็จะ แย่หน่อยก็ได้ฝั่ง special เพราะว่า ผมอยากได้ตัวที่มันยืนแท้งในสนามมากกว่านะครับมันยืนแบบทำ damage ในสนามแบบจ๋าเลยจะดีกว่า อารมณ์เหมือนกับ special ก็เป็นแบบตัวฝั่งเกลือนะครับเอาง่ายๆนะฮะ เป็นตัวฝั่งที่ความสำคัญเนี่ยเป็นรองนะครับ ตามนี้ครับโอเคเราไปเห็นในส่วนของ gameplay กันพอแล้ว
よし、今日もいい天気ですね。
จริงๆแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปเปิดกาชาแล้วก็พาไปดูในส่วนของเมนูอื่นกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ここでは、まず、
ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยได้ดูเหมือนกัน
メインストに、
<laughs> มาดูพร้อมกันเลย
サブス、サイ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแฟ้มอัลบั้มแน่นอนนะครับ
では。
อันนี้จะเป็นอะไรเนื้อเรื่องเหรอ อ๋อเป็นเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องพิเศษแบบอะไรเงี้ยนะครับเป็น sub story อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็น่าเป็นเนื้อเรื่องนะเป็นของปาร์ตี้แบบของโรงเรียนของทีมแบบของทีมอะไรพวกนี้ไปนะครับ ประเด็นคือแบบไอ้พวกอัลบั้มที่มันรวมตัวละครอยู่ไหนวะผมก็หาไม่เจอเหมือนกันนะ
こんなにさ。
กลับมาเช็คที่หน้าตัวละครกันหน่อยนะครับก็ผมจะพามาดูการอัปเกรดนะครับตัวเกมก็จะมีการอัปเกรดอย่างในเรื่องของเลเวลนะครับตรงนี้นี่ครับหน้าอัปเกรดเลเวลโดยการใช้เจ้าเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าแฟ้มรายงาน เรียกว่าไงก็ได้นะ <laughs> ผมเรียกอย่างนี้กันนะแล้วก็อัปเกรดแบบให้เป็นแบบระดับ4ดาวนะครับคือระดับดาวเพิ่มขึ้นไปเนี่ยก็ต้องใช้เศษเลยคือตัวซ้ำนั่นเองตัวซ้ำในเกมนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับเท่าที่ดูนะครับเนี่ยคือนอกจากด้วยตัวละครได้ยากแล้วก็ ต้องเอามาอัปเกรดให้มันดาวมันอัพนะครับก็เป็นการอัปเกรดที่ยากนะครับเกมนะครับแนวเนี้ยที่แบบต้องใช้ตัวซ้ำมาอัปเกรดให้มันพลังมันเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของอัปเกรด skill นะครับเราสามารถจะอัปเกรด skill พวกนี้ได้นะครับกดเข้าไปนี่ครับก็ต้องไปหา drop เอามาแหละนะครับพวกนี้นะครับหนังสือพวกเนี้ย เล่นแผ่นซีดีแผ่นซีดีอะไรเนี่ยต่างๆนะครับ นี่ตามนี้แล้วก็มีอาวุธให้ใส่ด้วยนะครับนี่จะมีช่องใส่อาวุธเห็นปะเนี่ยมีใส่หมวกด้วย ผมก็จะใส่ไปปุ๊บนี่ มีแบบ อัปเกรดถุงมือมีแบบพวกถุงมือรองเท้าแล้วก็มีช่องเพิ่มตรงนี้ครับตามเลเวลเป็นน่าเป็นเข็มขัดกับนาฬิกาเหรอหรือเปล่านะฮะเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นตำแหน่งของนางก็จะอยู่ในส่วนของ middle ก็คือตรงกลางนะครับเนี่ยคือนี่คือน่าจะเป็นตำแหน่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ back ก็คือข้างหลังเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นี่คือข้างหน้าเลยนะครับเนี่ยตัวแท้งอ๋อแต่ละตัวแท้งนี่ฮะเป็นรูปโล่ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าเป็นพวก sniper ยิงไกลหน่อย ก็ไม่เชิงแต่ว่าอันนี้คือแท้ง นี่เลยครับหน้ากาชาของเขานะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ rate up นะครับนี่มี rate up 2ตัวนะครับก็คือมีน้องคนนี้นะครับนี่เขาจะมีบอกรายละเอียดบอกไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้ตัวแท้งที่ผมได้มานะครับ นี่เลยซึ่งผมก็โชคดีมากที่ได้ตัวใน rate 2ตัวเลยนะครับคือครบเลยแล้วก็มีอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่น่าจะเป็นตู้ rate up เหมือนกันแต่ว่าอีกทีมหนึ่งอีกปาร์ตี้หนึ่งซะมากกว่าประมาณนั้นนะน่าจะใช่ นะครับแล้วก็การสุ่มกาชาใช้หมด 1,200 เพชรเดี๋ยวผมจะทำไกด์วิธีการรี ID แล้วก็วิธีการแบบว่าเชื่อมผูก ID ต่างๆออกมาให้ชมกันนะครับเดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับเกมนี้ก็รี ID ค่อนข้างจะไม่ยากก็แค่ลบ Data แล้วเข้าเกมใหม่โหลด patch ใหม่นะครับหรือใครจะมีวิธีที่ Advanced กว่านั้นอย่างเช่นแบบเข้าไปแก้ชื่อไฟล์อะไรพวกนั้นก็ต้องไปลองทำกันเองนะครับ ตามนั้นนะฮะโอเคเดี๋ยวสุ่มกาชาเลยดีกว่าเนาะคือผมขอตู้นี้แหละผมอยากได้ตัวซ้ำนะครับ เพราะว่าอยากกด4ดาวซะเลย อึ๊บซึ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 บอึ๊บถ้าเกิดมีสีม่วงก็จะ โอ้โห สีฟ้านะครับก็คือไม่มีแบบ ไอ้พวก SR มาไม่ใช่ SR 3ดาวมาไม่มี นี่ครับโอ้โหเกลือเลยอ่ะ
説明や解説が必要な。
อุ้ยหรือว่าเขาปรับแอบปรับ rate ปะวะ คือตอนที่มันช่วงเปิดอ่ะผมรู้สึกผมสุ่มแล้วได้ง่ายมากนะครับเอ้ยตัวนี้น่ารักนะครับ
黒目セリカよ。言っとくけど、私がミレニアム学園
เออ
自警団任務の延長ですね。
ไปแอบปรับ rate มาแน่เลยนะฮะดูแล้วเนี่ย
怪我をされた方はいらっしゃいま。ご主人様と一緒に。本の中の物語。ご主人様と一緒に
ร้ายจริงๆซึบ ซึบ ก็จะประมาณนี้ครับรูปแบบคาชาของเขานะฮะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
เฮ้ย ตัวไหนเอ่ยอ๋อโอเค
少女を美しくするのは化粧ではなく
เรียบร้อยจอบอจบนะครับ
熱情さ。
นี่ครับกาชานี่เห็น ตามนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปในส่วนของการผจญภัยกันอีกหน่อยกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง
やってほしいことがあるなら。
เอาครับต่อไปแล้วก็ไปปะทะกับบอสกันดีกว่านะครับ ลุยเลย สึบ ดูว่าบอสเนี่ยจะเจ๋งสักแค่ไหนกันเชียววะ มันมีต่อสู้กับพวกรถถังด้วยนะ
いいね。
แบบตอนเริ่มเกมมันมีแบบว่า
これはいかが。
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าบททดสอบของเราแบบอารมณ์เหมือนกับเป็นเรื่องอะ ที่เราแบบสู้กับพวกรถถังนะฮะ
後方支援到着しました。
<laughs> ก็เจ๋งดี
ありがとう。
ฮิวนี่คือแบบเป็นฮิวหมู่สินะคือแบบว่ามันจะคอยมาหย่อนแล้วเกิดว่าเพื่อนเราที่อยู่ในรอบๆบริเวณนั้นนะก็จะได้รับการฮิว
大事に使ってくださいね。これはいかが。
โหตัวแท้งเราจะล่วงง่ายมากเลยแต่ต้องไปอัพตัวแท้งเยอะนะเนี่ย
突き抜けるで
เอาว่ะโอ้ย ไอฮิวยาวเลยแบบเมื่อกี้
私が耐えてる間に攻撃して。
เอาว่ะ ดันดันดันไป
侵入攻撃。
โห ยังแจ่มครับเกมนี้ผมว่าเกมนี้น่าเจ๋วก็น่าจะดังแหละนะครับ
戦術の勝利だ。
แค่ตอนนี้คือคนหลั่งไหลเข้ามาใน community ก็เยอะแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับเกมนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปไกด์อะไรออกมาเรื่อยๆนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับโอเคครับต่อวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ